ตัวเขายังประมาณสัก หกขวบเจ็ดขวบครับ
อืม
ไปหาครั้งเดียว แล้วแม่เขาก็ไม่เอาแม่เขาก็วิ่งหนี ผมก็เลยไปจับมาคุยกัน
อ๋อ
มาตอนนั้นนะ
ครับ
ให้ให้เขาคุยกันอะไรพอนั่นก็ แม่เขาก็มีสามีใหม่แล้ว
ตอนนี้แม่เขามีสามีใหม่แล้วครับผม
เขามีตั้งแต่ตอนที่ เขาทิ้งเขาทิ้งลูกไว้ตั้งแต่ ออกมาได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งได้
อืม
แล้วเขาก็ พ่อแม่เลิกกันก็เลยทิ้งไป
แล้วที่เขาบอกว่าอาไปเจอที่ตลิ่งชันคือที่ไหนอะ ไปเจอตอนไหนเอ่ย
ก็ตอนประมาณ
เล็กๆนั่นน่ะเหรอ
เล็กๆกับหกขวบ
อ๋อ
หกขวบแล้วก็ ตั้งแต่มาพาเขาไปเขา เขาก็ ก็ไม่เจอกันอีกเลย
อืม
เขาแม่เขาก็ได้มีสามีเขาก็ย้ายไปที่ไหนก็ไม่รู้เขาไม่บอกเลย
โอ้